Eula ตัวละครที่เราก็รอลุ้นกันอยู่ว่าเมื่อไหร่เกมจะ buff กายภาพสำหรับ Eula ในตอนนี้ขอมาแค่สั้นๆก็แล้วกัน อรรถประโยชน์จะอยู่ใน skill ธาตุที่มีการลดการต้านทานน้ำแข็งลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะ ถ้าเปิดกลุ่มดาวก็ยังได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เราจะเอามาลดต้านทานน้ำแข็งให้สเกิร์กหรือตัวละคร damage น้ำแข็งอื่นๆ ตอนนี้อรรถประโยชน์มีแค่นี้ อาติแฟก ใส่เป็นของนัดลานได้เลย ได้โบนัสน้ำแข็งกับธาตุที่ทำปฏิกิริยามา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ไม่ได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ใส่เป็นบวกศูนย์ไปได้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าใส่ฟาโวค่อยเอาอัตราคีขึ้นมาบวก ยี่สิบ นะ แต่ว่าจริงๆก็ใส่เป็นโนเบลสก็ได้นั่นแหละ และผมได้ลองเล่นชาร์จจันทราดูแล้วก็ยังไม่ไหวนะครับ ใส่เซตอาร์ติแฟกนี้ก็ยังไม่ไหว อัตราคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับสำหรับชาร์จจันทรา ตอนนี้ก็เลยเหลือประโยชน์อยู่แค่ลดต้านทานน้ำแข็ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมกับเฉินเหอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะได้มาตรฐานลดต้านทาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีสำหรับวิธีการใช้ลดต้านทานน้ำแข็งแล้วก็กายภาพด้วยนี่แหละ เราจะใช้การกด skill ธาตุค้างนะ แต่ว่าต้องมีออร่าที่ผ้าคลุมตรงนี้ด้วยนะ เพราะงั้นก่อนกด skill ธาตุค้าง เราจะกดแตะ skill ธาตุแบบธรรมดาแบบนี้ไปก่อนอ่า เราก็จะได้ออร่าที่ผ้าคลุมมา หลังจากได้ออร่าที่ผ้าคลุมมาแล้วเราค่อยกด skill ธาตุค้าง ค่อยได้การลดต้านทานแบบนี้นะ สำหรับอาวุธถ้าใครไม่อยากรอ cooldown กดแตะ skill ธาตุสี่วิก็สามารถใช้ Sacrificial ได้ แต่ว่าอาวุธชิ้นอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างอาวุธประจำตัว อันนี้จะได้ buff ความเร็วโจมตีปกติ แล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีมาด้วย แต่ว่า Eula ต้องโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีสี่ครั้งนะ ถึงได้ buff มา สิบสอง วิ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินะ ค่อยใช้ได้อีกครั้ง หรือจะใช้ดาบวูฟก็ได้ อันนี้เป็น buff เพิ่มพลังโจมตีเยอะกว่าอันเมื่อกี้ แต่ว่าต้องโจมตีถูกศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็แจก buff ตามค่าชำนาญธาตุ แล้วก็แจกน้อยที่สุดด้วย อันนี้แจกมานิดเดียว <laughs> ส่วนอันนี้เป็นแจกอนุธาตุให้เพื่อนมาใช้ท่าไม่ตาย อ่า ก็แล้วแต่เลยว่าจะใช้ชิ้นไหน ดาบพวกนี้ใช้แค่เลเวลหนึ่งก็ได้นะ เพราะเราเอาแค่เอฟเฟกต์ตัวนี้ อ๋อ แล้วก็บอกไว้สำหรับคนที่เล่น Eula กายภาพอยู่ ท่าไม่ตายของ Eula ปกติไม่เป็น snapshot นะ มัน snap แค่ตอนที่ Eula สลับตัวออก มัน snap แค่ช่วงนั้นนิดเดียวนะ
ปั๊บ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 ไปฮักฮักเปรี้ยวเงยรักความลุ่มหลงลงไหลเธอความรู้สึกนี้ที่มีให้เธอคือรสวาน้ำเปรี้ยวของเลมอนไฮแท้แท้คลั่งรักเธอจนจะตายจะละลายกลายเป็นฉันฉันฉันซ้อนกันมันมีไฟแตกเสียงดังปั๊บปั๊บปั๊บตอนนี้มันก็จอนเล่นนอนในหัวฉันก็ยังสนับสนุนรักนี้คือเทศกาลจินตนาการฉันทุกคนในห้องเดินรำคงวางยังกันเป็นฮีโร่ชนแก้ววันนี้โบเรโลแต่หอยว่าเราเอาความโง่ของตัวเองเติมพลังกับฉันสักหน่อยไหมล่ะ